2026 หรือรถไฟหลวงโคราชเฟสติวัลเอ็กซ์เพรส 2026 รถไฟสุดหรูระดับราชวงศ์ที่กำลังกลายเป็นตำนานบทใหม่ของระบบขนส่งในประเทศไทย เพื่อนๆลองจินตนาการดูสิครับรถไฟที่ไม่ได้มีแค่ความเร็วหรือประสิทธิภาพ แต่ยังเต็มไปด้วยความงดงามหรูหราและมีเอกลักษณ์แบบไทยแท้ผสมผสานกับเทคโนโลยีระดับโลกทุกอย่างได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร รถไฟขบวนนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และบริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีขนส่งระดับโลกจากญี่ปุ่นและสวิตเซอร์แลนด์ จุดประสงค์คือการสร้างรถไฟที่ไม่ใช่แค่ ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและวัฒนธรรมไทย เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ ตัวขบวนรถไฟเป็นสีเงินมันวาวเคลือบพิเศษสะท้อนแสงพระอาทิตย์ยามเย็นได้อย่างสวยงาม ด้านข้างถูกตกแต่งด้วยลวดลายไทยประยุกต์ มีตราสัญลักษณ์รูปช้างเผือกแอร์ละลายดอกบัวทองที่สื่อถึงความรุ่งเรืองของภาคอีสาน โดยเฉพาะโคราชที่เป็นศูนย์กลางของโครงการนี้ เมื่อประตูเปิดออกสิ่งแรกที่เห็นคือบรรยากาศภายในที่ทำให้หลายคนต้องอ้าปากค้าง ผืนไม้แท้จากภาคเหนือผนังบุด้วยผ้าไหมทองจากสุรินทร์และโคมไฟแก้วคริสตัลที่ออกแบบโดยช่างฝีมือไทย ผสมกับระบบแสงอัจฉริยะที่ปรับตามอารมณ์ผู้โดยสาร แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดคือ Royal Lounge Car ตู้พิเศษที่สร้างขึ้นสำหรับแขก VIP หรือแขกของราชวงศ์เท่านั้นภายในมีโซฟาหนังแท้โต๊ะไม้สักทองและหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดให้ชมวิวธรรมชาติแบบพาโนรามา เรียกได้ว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวบนรางรถไฟ อย่างแท้จริง หากพูดถึงเทคโนโลยีรถไฟคันนี้ไม่ได้ด้อยกว่าใครเลย ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ Hybrid Smart Rail ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 70%เมื่อเทียบกับรถไฟดีเซลทั่วไปความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สามารถรักษาความนุ่มนวลขององค์การวิ่งได้แม้จะอยู่บนโค้งหรือสะพาน นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Cabin Control ที่ให้ผู้โดยสารควบคุมแสงสีเสียงอุณหภูมิและกลิ่นภายในห้องโดยสารได้ผ่านหน้าจอสัมผัสส่วนตัว รวมถึงระบบ Silent Ride ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบสงบและผ่อนคลาย อีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยคือห้องอาหาร Royal Dining Car ที่เสิร์ฟเมนูอาหารไทยแบบต้นตำรับและอาหารฟิวชั่นจากเชฟชื่อดังระดับโลก เมนูที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดคือ ข้าวหอมมะลิทรงเครื่องโคราช ที่เสิร์ฟพร้อมแกงมัสมั่นไก่และขนมหวานไทยสไตล์โมเดิร์น และสำหรับคนรักการถ่ายรูปบอกเลยว่ารถไฟขบวนนี้คือ สวรรค์ของสายคอนเทนต์ เพราะทุกมุมถูกออกแบบให้สวยงามเหมือนฉากในภาพยนตร์ มีโซน Sky Observation Lounge ที่มองเห็นวิวได้ 360 องศาพร้อมพื้นกระจกใสด้านล่างให้ชมรางรถไฟที่วิ่งไปอย่างนุ่มนวล ส่วนเส้นทางหลักของ Korat Royal Festival Express 2026 จะเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครผ่านสระบุรีปากช่องและสิ้นสุดที่นครราชสีมาใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น แต่ระหว่างทางจะมีการหยุดที่จุดท่องเที่ยวสำคัญ เช่นเขาใหญ่ทะเลสาบ ลำตะคอง และหมู่บ้านวัฒนธรรมโคราชเพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสความงดงามของธรรมชาติและวิถีชีวิตท้องถิ่น และไม่ใช่แค่เรื่องความหรูรถไฟขบวนนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวระดับพรีเมียมของประเทศไทย ที่ต้องการยกระดับการเดินทางให้กลายเป็น Luxury Experience แบบครบวงจรทั้งพักผ่อนกินเที่ยวและเรียนรู้วัฒนธรรม อีกจุดที่น่าทึ่งคือ โคราช Royal Smart Station สถานีปลายทางสุดหรูที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด ตัวอาคารออกแบบโดยใช้แรงบันดาลใจจากปราสาทหินพิมาย ผสมผสานความล้ำสมัยของสถาปัตยกรรมยุคใหม่ ภายในมีห้องจัดนิทรรศการร้านอาหารไทยระดับพรีเมียมและพื้นที่โชว์ผลงานศิลปะร่วมสมัยของศิลปินท้องถิ่น ที่สำคัญโคราช Royal Festival Express ยังมีแพ็กเกจพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยจะเปิดเส้นทางต่อไปยังขอนแก่น อุบลราชธานีและแม้แต่เส้นทางพิเศษไปยังชายแดนลาว ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวซึ่งจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับนานาชาติ สำหรับราคาตั๋วโดยสารนั้นแม้จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 9,000 บาทต่อที่นั่งสำหรับตั๋วแบบพรีเมียมคลาสและอาจสูงถึง 35,000 บาทสำหรับ Royal Suite Cabin ที่มีห้องส่วนตัวพร้อมห้องน้ำในตัวและบริการพ่อบ้านส่วนตัวตลอดการเดินทาง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องชื่อว่า Festival Express คำตอบคือรถไฟขบวนนี้จะถูกใช้ในงานเทศกาลพิเศษระดับชาติ เช่นเทศกาลดนตรีโคราชมหกรรมดอกไม้ และงานเฉลิมพระเกียรติโดยภายในรถจะมีการตกแต่งธีมพิเศษในแต่ละเทศกาล สร้างความรู้สึกใหม่ทุกครั้งที่เดินทาง พูดได้เลยครับว่า โคราช Royal Festival Express 2026 ไม่ใช่แค่รถไฟแต่คือผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้บนราง เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราความคิดสร้างสรรค์และความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ การเปิดตัวครั้งนี้ยังสร้างกระแสบนโซเชียลอย่างมาก ภาพของขบวนรถไฟเงินเงาวับที่ปูพรมแดงต้อนรับผู้โดยสารกลายเป็นไวรัลในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละรถไฟในฝันของคนไทย และสิ่งที่น่าจับตามองคือ Korat Royal Festival Express จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับโครงการรถไฟหรูอื่น ๆ ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเชียงใหม่กรุงเทพมหานคร หรือเส้นทางใต้ไปภูเก็ตซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ อนาคตของการเดินทางในประเทศไทยกำลังเปลี่ยนไปครับ จากการเดินทางที่เคยเป็นแค่ จุดต่อจุด สู่การเดินทางที่เต็มไปด้วย ประสบการณ์ระดับพรีเมียม และรถไฟหลวงโคราชขบวนนี้คือก้าวแรกของยุคใหม่แห่งความหรูหรา ก่อนจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบเทคโนโลยีรถหรูหรือการออกแบบระดับโลกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวสุดพิเศษแบบนี้ก่อนใคร ทั้งรถยนต์สุดล้ำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและนวัตกรรมการเดินทางในอนาคต แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับ Korat Royal Festival Express 2026 รถไฟไทยที่หรูหราที่สุดเท่าที่เคยมีมา คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับว่าถ้ามีโอกาสคุณอยากลองนั่งไหม ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของการเดินทางและเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราให้ล้ำกว่าเดิม สวัสดีครับ